มันก็จริงอยู่นะครับที่ว่าคัตเตอร์คุณสมบัติที่แท้จริงของมันคือการตัดหรือว่าการเฉือน แต่ถ้ามันเป็นงานช่างในรูปแบบของการซ่อมบำรุงเล็กๆ น้อยๆ การขันสกรูไม่ใช่เรื่องยาก จนไปถึงการขันหัวน็อตเบอร์สิบเรื่องนี้ก็กินหมู หรือหากมีความจำเป็นต้องใช้สเกลในเรื่องของไม้บรรทัดมันก็ช่วยได้ด้วยสเกลที่มีมาตรฐานขนาดเซนติเมตรหากใครมีความกระหายน้ำแต่ไม่มีความเชี่ยวชาญในการเปิดขวดเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วง ที่ว่ามาทั้งหมดเป็นเพียงออปชั่นเสริมที่คัตเตอร์ตัวนี้มีมาให้นะครับด้วยโครงสร้างผลิตจากวัสดุสแตนเลสที่มีความแข็งแรงทนทาน แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าฟังก์ชันที่แท้จริงของมันก็คือการตัดหรือว่าการเฉือน มาพร้อมกับฟังก์ชันสกรูล็อกใบมีดที่สามารถคลายและดันใบมีดออกมาใช้งานรวมถึงการล็อกตำแหน่งได้อย่างมั่นคง เพื่อการใช้งานที่ปลอดภัย จะจบคลิปอยู่แล้วนะครับ ลืมบอกชื่อว่ามันคือคัตเตอร์แบบมัลติฟังก์ชันที่ขอบอกได้เลยนะครับว่าครบเครื่องในเรื่องของพื้นฐานเครื่องมือช่าง และที่สำคัญด้วยออปชันทั้งหมดที่ว่ามาด้วยราคาเพียงแค่หลักสิบ